สอนกันบ้างค่ะ กลุ่มแกนนำต้านสัมปทานโรงโม่หิน ชาวอำเภอแม่สะเรียงก็วอนขอให้ทบทวน การขอประทานบัตรทับพื้นที่ป่าต้นน้ำของชุมชนบ้านโป่งดอยช้างค่ะ นายทองทิพย์แก้วใสแกนนำภาคประชาชนอำเภอแม่สะเรียงนำชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการขอประทานบัตรทับพื้นที่ป่าต้นน้ำของชุมชนบ้านโป่งดอยช้างตำบลบ้านกาดและบ้านแพะตำบลแม่สะเรียงอำเภอแม่สะเรียงเข้าพบกับนายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อขอคัดค้านการขอประทานบัตรทำเหมืองแร่ของภาคเอกชนในพื้นที่รอยต่อระหว่าง2หมู่บ้านซึ่งบริเวณจุดสัมปทานบัตรกับพื้นที่ชุมชนและตัวอำเภอแม่สะเรียงห่างกันไม่ถึง1กิโลเมตรชาวบ้านก็มีความกังวลว่าผลกระทบที่ได้จะรับไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมทางพื้นที่ป่าก็ถูกทำลายมลพิษทางอากาศทางเสียงรวมไปถึงแรงสั่นสะเทือนของการระเบิดและบริเวณโดยรอบก็ยังมีสถานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวัดโบสถ์โรงพยาบาลหากมีการประทานบัตรในระยะเวลาสัมปทาน 30 ปีจะส่งผลกระทบถึงรุ่นลูกรุ่นหลานอย่างแน่นอนจึงได้มีการรวมตัวกันคัดค้านเพื่อไม่ให้เกิดการทำเหมืองแร่ในพื้นที่ของอำเภอแม่สะเรียงค่ะ
ซึ่งการเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนครั้งนี้นะครับมีสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 สาขาแม่ฮ่องสอน อุตสาหกรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแม่ฮ่องสอนเข้าร่วมรับฟังและรับหนังสือร้องเรียนครับโดยหลังจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการรับฟังความคิดเห็นจากภาคประชาชนพร้อมกับชี้แจงทุกขั้นตอนให้กับทุกฝ่ายได้รับทราบอย่างชัดเจนนะครับส่วนความคืบหน้าในกรณีนี้นั้นก็จะมีการแจ้งให้ชาวบ้านได้รับทราบต่อไปด้วยครับ